วงเล่าเมาข่าว
อ่ะ
มาลุงน้อยมาเด็ดนอกวง
เด็ดนอกวงนะเด็ดนอกวงเรื่องนี้ลุงนุ้ยจะพาลงไปนครศรีธรรมราช
<laughs> เรื่องเด็ดเป็นอย่างไร
เรื่องเด็ดเป็นอย่างไรเรื่องเด็ดจะไม่ได้ฟังว่านะครับที่มีกระแสข่าวที่ว่าองค์พระบรมธาตุเจดีย์ของที่วัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชนะ
อ่า ที่เขาจะให้เป็นมรดกโลกเนี่ยนะค่ะ
นะนั่นนะมีคราบสนิมลุกลามนะ
อ้าว
จนพุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวเกิดความวิตกกังวลนะเพราะ
ค่ะ
เกิดขึ้นมานานหลายเดือนแล้วนะขณะที่สำนักศิลปากรที่สิบสี่จังหวัดนครศรีธรรมราชพยายามค้นคว้าถึงสาเหตุว่าคราบสนิมมันเกิดได้ยังไงตั้งข้อสันนิษฐานได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
อืมค่ะ ค่ะ ฝนมันตกหรือเปล่าแล้วมันก็มีสนิมอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
อ่า อ่าทีนี้ยังไงก็ตามกับทางสำนักศิลปากรที่สิบสี่ก็ได้ค้นหาภาพเก่านะบันทึกในที่บันทึกในหนังสือนะ
อ่ะ ค่ะ
จนในที่สุดก็พบว่าคราบสนิมดังกล่าวเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่เพิ่งมาปรากฏหลังจากที่ได้ทำการบูรณะกลีบบัวทองคำ
อื ม ค่ะ
นะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่มีการทาสีองค์พระบรมธาตุครั้งล่าสุดเอง
ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการค้นพบค้นพบหลักฐานที่ก่อให้เกิดสนิมก็คือการติดตั้งเหล็กประทับปูน
ค่ะ
กลีบบัวนะครับก่อนที่จะมีการปิดทองแผ่นทองคำทับซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเหล็กชุดนี้อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้เกิดการเรียกว่าออกไซด์แล้วก็ไหลไปทำปฏิกิริยากับเคมีที่ทำจากสียุคใหม่นะ
ค่ะ
ซึ่งที่ทาพื้นผิวขององค์พระปฐมพระพระบรมธาตุนะเมื่อสามปีที่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้นายอนัทบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนัก ศิลปากรที่สี่ก็ได้บอกว่าเรื่องนี้นะครับ น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำปฏิกิริยาออกไซด์กับโลหะบนบนปรียอดนะ
ค่ะ
ซึ่งหากไม่ให้เกิดคราบก็จะต้องเปลี่ยนสีองค์พระบรมธาตุกลับมาให้เหมือนดั้งเดิม
ค่ะ
นะครับและหลังจากนั้นก็จะต้องต้องรอหมดฤดูฝนก่อนนะถึงจะสามารถดำเนินการและพิจารณาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะทีนี้ความมั่นคงในโครงสร้างของฐานรากส่วนที่บริเวณลานทรายในวัดพระมหาธาตุนะครับก็เรียกว่าขณะนี้กำลังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับและในเขตที่มีให้มันกลับมาเหมือนลานทรายสมัยโบราณนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือได้โดยนำสิ่งปลูกสร้างใหม่แต่และทั้งทางเดินตัวหนอนทั้งตัวอิฐทางเท้ารวมทั้งศาลาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยออกไปบริเวณรอบวัดมหาธาตุก่อนเพราะเดี๋ยวนี้ไปดูดิเต็ม
ค่ะ ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ทำขึ้นมาเนี่ยเอาออกให้หมดซะแล้วก็ทำให้เป็นรูปแบบเดิม
เออเพราะว่ามันเต็มไปหมดร้านขายของนั้นลุงนุ้ยเห็นอยู่เต็มไปหมดเลย
ค่ะ เออ
นะตรงนี้มันมันก็ไม่ได้นะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็
ก็ปรับภูมิทัศน์
จัดโซนร้านจำหน่ายของที่ระลึกหรือของฝากให้อยู่นอกเขตด้วยนะเพื่อเตรียมให้เป็นหลักฐานในการนำเสนอพระบรมธาตุสู่มรดกโลกซึ่งจะเร่งดำเนินการแล้วเสร็จก่อนที่คณะกรรมการมรดกโลกจะเข้ามาตรวจสอบต่อไป
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะก็อย่างตามภาพที่เรานำเสนอไปนะที่องค์พระบรมธาตุเนี่ยเป็นคราบสนิมลงมานะในส่วนของเจดีย์เนี่ยก็ต้องเดี๋ยวจะให้หมดหน้าฝนแล้วก็จะได้มีการช่วยบูรณะกันอีกรอบหนึ่งนะคะให้สวยงามแล้วก็ไม่เกิดสนิมด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกด้วยนะคะก็
ครับ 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 จะแก้ไข ครับอันนั้นก็จะได้หาเจ้าทางทำอีกทีหนึ่ง อ่า มรดกโลกนะครับทางคณะกรรมการมรดกโลกก็จะมาตรวจไง
ค่ะก็ทำให้เสร็จ
มันนั่งดูขึ้นมาของเต็มหมดไม่มันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
สวยงาม ค่ะเอาละอ่ามาเรื่องนี้สิพาลุงหน่วยไปกินปูหน้าเด้อ
ปูน่าเหรอ
ปูหน้าแซบแซบแดไปขุดมาจากหู
ปูน่าหรือปูเค็ม อืม
ปูนาอยู่ในทงหน้านี่ล่ะขุดมาแล้วก็เอาดองใส่น้ำปลาแล้วก็มาตำสมหงแซ่บได้เอ
แล้วปูดอง อ๋อตะปูสุดสวยนะหน่อยนะลุงนุ้ยชอบดูปูนะเออพอๆกับเขาเรียกกับปูมะพร้าวไหม
อ ตัวใหญ่ๆอยู่ <laughs> ปูมะพร้าวมันอาจจะเล็กจะเล็กกว่าตัวปูมะพร้าวละมั้ง
อ่า ปูมะพร้าวใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะ
เอออันนี้ปูในตามทุ่งนานี่แหละเพราะว่าพอเกษตรกรพี่น้องชาวมหาสารคามไงลุงนุ้ยคุณผู้ชมคะหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหน้าแล้งเพราะอะไรมหาสารคามเนี่ยจังหวัดที่อ้อไปเรียนนี่แหละที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะอ้อจบจากที่นั่นปรากฏว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใกล้กับแหล่งน้ำไงเขาจะทำนาปรังอีกรอบก็ไม่ได้ทีนี้ช่วงที่เว้นว่างระหว่างก่อนที่จะทำนากันอีกรอบนี่แหละชาวบ้านก็เลยไปขุดหาปูอ่าปูนี่ก็จะอยู่ในกอซังข้าวนี่แหละหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ขุดปูนาขายนะคะเขาถือกันว่าเป็นมรดกดินของชาวอีสานเลยนะปูนาเนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ อืม
ตอนอ้อเด็กๆเนี่ยก็ไปขุดปูเหมือนกันนี่แหละนะซึ่งข้อมูลนี้ค่ะคุณจตุพลศรีมงคลเนี่ยค่ะเป็นชาวบ้านหนองจิกจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็บอกว่าสภาพพื้นดินก็คือแถวมหาสารคามเนี่ยทำนาทำไร่กันเยอะไงพอทำนาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปขุดปูนี่แหละเนี่ยปูนาตามภาพเลยนะคะนี่แหละค่ะก็หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะก็ต้องนี่แหละเอาเสียมไปหนึ่งอันแล้วก็คู่กับแป้งหน่อยอ่าเอาถังไปอีกสักอันหนึ่งไปขุดหาปูตามรูปูต่างๆนะคะถ้ามีขุยดินใหญ่ๆนี่คือปูตัวใหญ่นะรูมันก็อาจจะลึกนิดนึงแต่ถ้าขุยเล็กๆก็คือปูตัวน้อยๆนะเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณจตุพลกันค่ะ
ครับ ครับ โอ้ อืม อืม อ่า ครับ อ่า อ่า อืม อืม
ปูช่วงนี้มันอร่อยอร่อยยังไงพี่
มันจะมีความมันในตัวของมันในช่วงที่เกี่ยวข้าวเสร็จ ปูอ่ะคือจะอร่อยตรงช่วงเกี่ยวข้าวถ้าไม่เกี่ยวข้าวนี่มันก็มีแต่ว่ามันจะไม่มันถ้าช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จมันมันจะเยอะครับผม
แล้วปูเนี่ยเอามาทำอะไรกินได้บ้างครับพี่
ก็ทำได้หลายอย่าง ทำ ออมทำป่น หรือว่าต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ข้าวเหนียวจิ้มก็ได้เหมือนกัน
อืม
เอาไปดองใส่ส้มตำได้เหมือนกันครับ
แล้วขายเห็นว่าขายตัวละบาทเลยเหรอครับพี่
ก็ประมาณนั้นฮะถ้าตัวใหญ่หน่อยเพราะว่าบางบางบางรูมันลึกเราต้องใช้ ขุดนานด้วยถ้าสถานที่บางบางที่ดินแข็ง ดินพื้นดินแข็งมันก็ขุดยากไปอีกขุดง่ายก็ เราก็อีกราคาหนึ่ง
อืมก็นี่แหละปูตัวหนึ่งขายตัวละบาทนะแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้ประมาณสักเขาสมมุติขุดได้ประมาณถึงหนึ่งร้อยถึงสองร้อยตัวเนี่ยขายได้เป็นเงินวันละประมาณสองร้อยบาทเลยนะเพราะว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาสั่งซื้อเป็นกิโลกรัมละ
อืม ครับ อืม เออ
สามสิบถึงสี่สิบ บาทอ่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งนี่แหละอยู่แบบพอเพียงอ่ะถ้าตกวันหนึ่งละวันละสองร้อยบาทนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ถือว่าอยู่ได้นะลุงนุ้ย
ครับ ครับ แต่เราไปเออ ครับแต่ว่าลุงนุ้ยจะบอกให้ฟังนิดนึงลุงนุ้ยก็เคยขุดปูเหมือนกันสมัยก่อนอยู่บ้านนอกบ้านหน้าร้อนมาก็อย่างที่ว่านะพอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ไปขุดปู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสังเกตดูว่าจะมีขี้ปูอยู่ข้างหน้าใช่ไหมดินขุยๆ
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดว่ารูไหนก็ตาม
ค่ะ
ที่มันมีมันๆหน่อยนะถ้าปากรูเนี่ยระวังเถอะ
อ่า งู
งู หมายถึงว่าปูเข้าไปนะครับแล้วก็งูมันไล่หนู
ค่ะ เออ
แล้วก็หนูวิ่งลงรูปูขณะเดียวกันงูก็ลงไปอยู่ในรูปูอีกเพราะฉะนั้นพอคนไปฉุขึ้นมาเดี๋ยวก็เจองูอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เจองูก็สังเกตได้ว่าไอ้ไอ้รูปูเนี่ยคุยมันจะไม่ได้มีมันๆนะแต่ว่าถ้าคุยใหญ่ก็เป็นปูตัวใหญ่ตอนน้อยๆออกไปคุดนี่แหละกับมาเฮ็ดจำแจวกินแซ่บหลาย
อ่า อ่าอ่าใช่ ตัวใหญ่หน่อย อ่า แต่หน้าร้อนที่เขาบอกว่าทำไมมันมันเพราะว่าสังเกตดูปูหน้าร้อนขึ้นมาเนี่ยตัวมันเนี่ยกระดองมันจะมันเยอะเลยเนี่ยนะมันเหลืองอ๋อยข้างในอะนะ
อ้าว กระดองมัน เออ ตัวเมียเนี่ยกระดองมันเนี่ยมันเยอะมากแต่ตัวผู้กล้ามใหญ่อร่อยโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บปะลุงหนุ่ยแค่ไว้เดี๋ยวสิยาก่อนอ่า
เออ มันเยอะมาก อืม เอาเก็บไว้ก่อน <laughs> อ้าวลุงนุ้ยพาไปต่อนะไปเที่ยวกันบ้างนะแห่ขึ้นบนดอยทางเหนือนะขณะเรียกว่าที่น่านนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปชมทะเลหมอกแล้วก็ไหว้พระหลังที่อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะขณะนี้ก็บอกว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นขณะนี้อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
โดยบนดอยสูงตามป่าเขาเนี่ยไม่ถึงสิบองศาเซลเซียสแล้วนะ
อืมค่ะ
ส่วนพื้นราบก็ไม่ถึงยี่สิบองศาทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดน่านช่วงนี้ก็พากันขึ้นไปชมบรรยากาศบนยอดดอยสูง
ค่ะ
โดยเฉพาะบนดอยเขาน้อยนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุเขาน้อยที่ตั้งอยู่ที่บ้านเขาน้อย
ค่ะ
ตำบลดู่ใต้นะครับอำเภอเมืองน่านไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนะ
ค่ะ
มีความสูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ
เมื่อขึ้นไปบนพระธาตุก็ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะปางลีลาก็ยืนตระหง่านเหมือนเหนือเมืองน่านเลยนะครับทีนี้นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นตัวเมืองน่านได้อย่างชัดเจนและก็ทั่วถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ต้องรอให้หมอกจางลงแล้วก็สายๆคือจึงจะได้สามารถมองเห็นได้
ค่ะ ค่ะ
แต่กระนั้นก็ตามนักท่องเที่ยวก็ได้ถือโอกาสชมบรรยากาศโบราณสถานที่อยู่บนดอยนะครับท่ามกลางสายหมอกและก็สูดอากาศบริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะเออสูดอากาศเย็นๆ
ได้อย่างเต็มปอดนะ
นะอืม
ขณะเดียวกันก็พากันไปไหว้พระเจ้าทันใจ
ค่ะ
พระเจ้าทันใจภายในบริเวณวิหารของวัดเพื่อเป็นความเรียกว่าเป็นสิริมงคลด้วยนะ
ค่ะ
จึงทำให้บรรยากาศในช่วงนี้นะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆของจังหวัดน่าน
ค่ะก็อากาศเย็นแล้ว
เคยไปยังจังหวัดน่านนะ
ยังเลยเคยแต่นั่งรถไฟผ่านนะลุงนุ้ย
พี่ไปแล้ว ไปแล้ว
อยากไปอยู่ได้ล่ะเดี๋ยวจักมือเนาะเข้าไปกัน
อืม พอดี
<laughs> เอาวงเล่าเราไปจัดรายการแล้วได้ไปเที่ยวด้วยนะคะ
เอาวงเล่าไปหน่อยนะเออ สวยนะกว่าจะไปขึ้นมาได้ถึงจังหวัดนี้เส้นทางจะเป็นเรียกคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งไปตามภูเขาเยอะแยะไหม
อ่ะ คดเคี้ยว อ่าเป็นเมืองเล็กๆในหุบเขา
อ่า
นะน่าเที่ยวมากช่วงนี้ไทยเที่ยวไทยนะประเทศเรามีสถานที่สวยงามเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวไปชมอากาศเมืองเหนือแล้วก็อยู่กับอากาศเย็นๆนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าสมาคมขาเมาส์นะคะที่สนามบินที่ประเทศอังกฤษค่ะเขาใช้กลิ่นหอมเนี่ยมาดึงดูดนักท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นประเทศไทยเราติดหนึ่งในห้าชาติที่เขาเลือกมาโปรโมทค่ะเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
น่าเที่ยว ครับ ครับ ครับ
วงเล่าเม้าข่าว
เอามาช่วงท้ายของเราสมาคมขาเมาไม่เมาไม่ได้
อ่ะ สมาคม สมาคมขาเมาไม่เมาไม่ได้
ต้องเมาส์ฝากคุณผู้ชมของเราละ
โอเค อ่า
นี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอ้โหภาพสวยมากเลยลุงนุ้ยเขาจัดแสดงโชว์นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะที่กรุงโตเกียวค่ะโดยสถาปนิกหนุ่มคนนี้นะคะนามว่าชูโยชิแทนค่ะเขาร่วมมือกับนาฬิกาแบรนด์ดังอย่าง
ครับ ครับ
Citizen นะคะสร้างผลงานที่น่าทึ่งด้วยการนำนาฬิกาเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะกว่า
ครับ
หกพัน ขออภัยค่ะ หกหมื่นห้าพัน เรือนด้วยกันนะคะมาห้อยไว้เนี่ยค่ะห้อยเรียงกันเนี่ยค่ะให้แสดงเห็นถึงกลไกของนาฬิกาของแต่ละเรือนนะคะก็นี่ค่ะตามที่เห็นภาพเลยนะคะก็เป็นการเปล่งประกายแสงของนาฬิกาเนี่ยค่ะก็เขาบอกว่าเป็นเสน่ห์ของฟันเฟืองที่มันอยู่ในนาฬิกาเนี่ยนะก็สีทองอลามแล้วเนี่ยค่ะก็สะท้อนกับแสงไฟนะในห้องมืดๆเนี่ยค่ะตามภาพเลยสวยมากนะเขาบอกว่าแรงบันดาลแรงบันดาลใจเนี่ยที่ทำให้คิดค้นผลงานชิ้นนี้ก็คือเขาบอกว่าจุดกำเนิดเริ่มต้นของจักรวาลเนี่ยมาจากเส้นขอบฟ้า
อ๋อ ครับ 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 ครับ
จนถึงแสงสว่างจากดวงอาทิตย์และก็สลับกับแสงสว่างจากพระจันทร์นะ
อืม อืม
ก็ตามฤดูกาลธรรมชาติจะมีข้างขึ้นข้างข้างแรมนี่แหละก็นำคอนเซปต์เหล่านี้มาทำในส่วนของการแสดงโชว์เขาเรียกว่าโชว์ Light is Time นะคะก็จะจัดแสดงโชว์นี้ไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะก็ใครไปญี่ปุ่นไปเที่ยวชมได้นะคะ
อ่านะเอ้าจากญี่ปุ่นตรงนู้นจะพาไปอังกฤษไปสนามบินฮิสโธร
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ฮิสโธรซึ่งเป็นสนามบินที่ที่กันว่าขึ้นชื่อลือชานะเขาผลิตเครื่องมือใหม่เขาเรียกว่าสแกนโครฟนะหรือว่าลูกโลกกลิ่นหอม
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าปล่อยกลิ่นหอมๆมาสร้างความรู้สึกให้ดีนะ
ค่ะ
ซึ่งทางสนามบินร่วมมือกับบริษัทนะครับผลิตน้ำหอมเขาเรียกว่า Design a Scan นะ
ค่ะ
ซึ่งผลิตกลิ่นเฉพาะของประเทศต่างๆเช่นเเขาเรียกมาห้าประเทศนะคะประเทศแรกก็คือประเทศบราซิลนะครับซึ่งลักษณะกลิ่นก็คือกลิ่นของเขาเรียกกันว่ากอนบานัมนะครับซึ่งคล้ายๆยี่หร่านะ
ค่ะ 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 อ่าใบยี่หร่า
คล้ายๆยี่หร่าและกลิ่นเครื่องเทศพวกนี้นะประเทศที่สองคือประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดมปุ๊บจะได้กลิ่นทะเลแล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายแล้วก็เปลือกหอยจากนั้นก็จะได้กลิ่นชาเขียวกลิ่นสื่อทาทามิอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อ่า เอ้า ค่ะเสือทาทามิ
อ่าทีนี้ประเทศที่สามคือประเทศจีนนะครับกลิ่นก็เป็นไม้หอมหรือว่าหมื่นลี้หรือต้นไผ่อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าไม่หอมหมื่นลี้ค่ะ
ถัดมาก็คือกลิ่นชาดำหรือกลิ่นที่เป็น ฐานก็คือกำยานนะ
ค่ะ
ที่นี้ที่สำคัญที่ประเทศที่สำคัญมากๆก็คือว่าประเทศไทยไง
อ่า
ดมปุ๊บจะได้กลิ่นตะไคร้
อ่าบ้านเราค่ะ
อ่าไคร้แล้วก็พริกด้วยนะ
ค่ะ
ถัดมาก็จะได้กลิ่นมะพร้าวกลิ่นมะพร้าวก็เริ่มจางก็จะได้กลิ่นขิงอีกค่ะอะไรเงี้ยนะเพราะงั้นประเทศสุด
อ่า เออมีทั้ง ตะไคร้ไพลขิงมะพร้าวพริกโอ้ครบเครื่อง
อ่า ติดนะหนึ่งในห้าด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนประเทศสุดท้ายที่รับการเลือกก็คือแอฟริกานะแอฟริกาใต้นะกลิ่นแรกก็กลิ่นหญ้าป่านะครับฟางและกำยานนะครับกลิ่นหนังมอสแอฟริกาแล้วก็ไฮราเซียมนะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่ลึกที่สุดถือว่าหรือว่ากลิ่นสัตว์เรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ไม้ป่าอะไรตรงนี้นะลักษณะแบบนี้ไป
อ่าก็แสดงว่าฝรั่งนะถ้าเขาหรือว่าชาวต่างชาติหรือเราเองเนี่ยไปที่สนามบินฮิโซเนี่ยได้กลิ่นเหล่านี้นะฝรั่งไม่เคยมาบ้านเราก็อาจจะอยากมาสัมผัสกลิ่นเหล่านี้นะเพราะนั้นให้รีบมาเลยนะจะได้ดมกลิ่นมะพร้าวกลิ่นตะพร้าวกลิ่นไพรตะไคร้โอ้โหบ้านเราน่าเที่ยวนะคะเอาละค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็นำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมของเรานะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดิฉันรัตนาดมศรีค่ะ
ครับ ครับ ใช่ มา กลิ่นมะพร้าวกลิ่นตะไคร้นะโอเค ครับอ้าว ผมโสพลนำด้วยครับ
ค่ะพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นกับวงเล่าเม้าท์ข่าวขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ